สบายดีสวัสดีครับพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่สวงบ่าวเหนือกลมสายเบีพี่พี่น้องเอลยเนาะกาตอนนี้เนาะบ่าวเหนือเองกาสีกำลังออกเดินทางพี่น้องเลยอ่าจากที่อ่าพักเนาะออกเดินทางไปอาอ่า,อาสถานีรถไฟพี่น้องเพราะว่าน้องหุ่มเพิ่นกาได้โล่าบ่าวเหนือโดนแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้กาบ่าวเหนือกามาเอารถมอเตอร์ไซค์เนาะรถจักรมาฝากไว้นำพี่น้องเพิ่อนอนลากาสิไซเด นั่งรถใหญ่เพิ่นไปเนาะอ่าจนนี้ก็ได้ได้รถถาพี่น้องเป็นก่อนเนาะเดี๋ยวเพิ่อนมาเลยก็เพิ่นก็สิไปนำเบาเนื้อเนาะไปส่งเบาเนื้อนำแล้วก็เพิ่นก็สิไปนำเบาเนื้อไปทอดนรหลวงพิจารณาเลยพี่น้องจะดูมุมเพิ่นก็ทัวร์ทัวร์นำอยู่เนาะอ่าว่ายามใดสิมาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็คงสิย่านพี่น้องบ่เคยไปเนาะบ่เคยไปคนเดียวพี่น้องเอ้ยอ่าจะเบาเนื้อก็เลยบอกให้น้องเพิ่นใจเย็นเนาะ ราทาเดียวกับสิไปหาเนาะ อันนี้ก็มาฮอดสถานีรถไฟนะพี่น้องก็เดี๋ยวสิไปหางน้องฮุมเพิ่นเนาะมาหุมเพิ่นก็โทว์นำนำอยู่พี่น้องเปัญญานรถไฟจะไปปะเพิ่นว่ะพวกเราเคยมีประสบการณ์เนาะที่ว่ารถไฟไปปะอันนี้ก็ต้องไเตรียมตัวเนาะเป็นมาทาล่าเลยเนาะพี่น้องที่เราได้ก็อย่าเข้าพูดถึงได้

ดอกไฟลาวเพิ่นก็มาเอ้าไปจังได๋มาจังได๋นี่พอดีไปเวียงอยู่สปนักเทศมาโอมารถไฟนี่บ่ได้สิรถไฟมาดโอเคๆอ่ๆๆสดีไดกลับบ้านเนาะดนีเนาะ่อโอเคมงนี่บ่อ๋อว่าส่วนกันเนาะมาแต่มื้อวานพอดีสิได้อันจักจอกแม่น อ่าโอเคๆกลับมานี้เมื่อยพดอ๋อสําหรับตอๆมามาเออโอเคมายนลงหันลกต่อรถไฟอโอเคนะลงเวียงเลยเโอเคอโอเคด้ไปก่อนเดี๋ยวอสิปิดโอเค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 กลับมาแล้วเจอกัน พสัสดุ์เด์ฮะเบิกแมนบอกของหุ้มมันไดขอ,อ,อ,องนุงหุ้มบันไดเบิงดูาเือดถ้าลุดไฟออกนี่ไฟกับอะไรแล้วเนาะ พูดทั้งนั้นเออเออเด้กกำลังงานไปอ้ถาไปไปไปขูดกิสิมดแลละ โอ้มาปุ๊บเพ่นต่อแถวปั๊บเลยเกือบบทันพี่น้องเลยแถวสุดท้ายเ <c oughs> ข้าไหมนี่อันนี้ช่วงหนึ่งโบราน,น,น,นโอ้คนหลายพี่น้องแต่ละเที่ยวแต่ละมือพี่น้องเลย แนวงบมนวงมยังได้<ะ>คนหลายอ,อนเลยเนะยาะอ็ติ่มติ่นไ <c oughs> กาเสียใจออกล <c oughs> แล้วเดยเนาะ <c oughs> ตอนนี้เนาะ,ะทางสถานีเป็นกาเริ่มปล่อยอคนโดยสารออกจากสถานีรถไฟแล้วเนาะพี่น้องเลยโอนเป็นกาจะไปขึ้นรถไฟ อี่รอท่าอยู่ข้างบนพี่น้อง ่ไดน้องหมโอ้ต <jack> ัน <normalmente> ักกันกระเป๋าเนาะนี่ก็สิมาเรียนแถวเนาะยืนทาอ่ารถไฟเนาะกําลังจะเดินทางมา นี่รถไฟกะอันนี้ก็บิบโแมนรถไฟที่เขาจะขึ้นพี่น้องเราจะเป็นอ่าเื่อนว่ารถไฟตางสินค้าเนาะนี่รถไฟที่บ่อเหนือน้องหุ่มจะขึ้นพี่น้องเลย กะกำลังมาแล้วพี่น้องโอ้โหด้น้องอมเพลินกะสิดีใจใเลยเนาะที่ว่าสิได้ขี่รถไฟพี่น้องอ้อนี่กะเป็นรถไฟธรรมดาคือเบาเนื้อเบาันพี่น้องเลยนี่นกะจะเป็นผู้โดยสารที่เพินเ่นเดินทางมาแต่ค้นละประเทศจีนพี่น้องทางบอเตนเนาะอ่า มาลงรมใส่เนาะตอน,ตอนนี้ห้องกาเชได้ขึ้นรถเนาะพี่น้องเอ๋เพราะว่าเวลาเพิ่นกาใครๆชิหมดแล้วเพิ่อนว่าเนาะเอาก็ต้องได้ขึ้นไวเนาะถ้าบรทันเพิ่นกาชิชปิดประตู ใป่ลงไปพี่ประตูไปขอบพี่โอ้เย็นสบายพี่น้องอยู่ข้างในเนาะกองนอกอากาศโอ้ฮอนไหล ເປັນກະຊິໃບໂຊກຕັ້ງ ก็เดินกับน้องหมูค่ะได้ขึ้นเบานั่งอยู่รถไฟหรอพี่น้องเดี๋ยวมีก็เป็นตังนั่งนาะตังค์นั่งรถไฟความไบธรรมดาพี่น้องมันกระจิ้งแข็งๆนี่แน่นึงเนาะนี่ก็้งเป็นโต๊ะโต๊ะอ่ารถไฟความไบธรรมดาทนนี่ค่ะซีโบ่มีบนาไวน้ำวัยของกินเนาะก็มีแต่ว่าติดเป็นปน,นาโต้หน้อยๆไว้แบบนี้เนาะ ่วนเบาหลังกับเบาสมัดขยับได้พี่น้องกับคนทางน,านั้นเขึ้นกับน,นั่งอิงเนาะบบาเนื้อกันนั่งอิงใส่กันสิเนาะ,ะสอาชีกแข่งเน้นๆหนึ่งพี่น้องก็คมจริงแล้วบบาเนื้อกับ่าชีอาณาหุ่มเพลินไปคอมไว้ซุ้งเนาะแต่ว่าอ่ามันเต็มก่อนพี่น้องบมทันเนาะเลยรจำเป็นต้องเลยไปเพราะว่าโบาไปกับยานชีพิดอ่า ยานชีบริไลไปเนาะพี่น้องไงเพราะว่าน้องหุมเพิ่นเอาใจน้องหุมเหมือนเด็กเอาใจน้องหุมจะได้พี่น้องน่ามบนซื่อๆเลยเจ็บลังเลยเนาะหัวสิอันดาเสดรหลับตามทางบว่าเนาะกว่านี่มันก็ทุกข์กว่าลินหัวบว่านะน้องหุมเพิ่นกับเมารถไฟอยู่นี่พี่น้องไงที่รถไฟความไว้สูงมันก็บริเล สะเทือนหลายเลยเนาะมันไปไวเด็ดจ้วจิ้วจิวเลยอันนี้ก็สิค่อยๆไปพี่น้องอันนี้ก็ทะเวนก็บกำลังจะตกดินเนาะเดี๋ยวก็ให้พี่น้องติดตามเนาะการเดินทางของบอลนี่ฮะกับนภูมิกับชีเอาพาบรรยากาศเนาะสองฝั่งทางมาฝากกับตัวในพี่น้องฮันดอรบุร์เนาะคุ้นและไปพอกันที่สถานีรถไฟ อ่านักโลวิ่จัดอะไรพี่น้องเลยอ่าประหดปุ่นกับสิมืดที่คำนี้แหละพี่น้องยังไ,ไก็จำเป็นไปพี่นอ้องเลยเพราะว่าตอนเช้ามันเต็มได้เขาก็ต้องได้ไปตน้นแรงๆแล้วก็เป็นอย่างมืดค่ำเท่ากับนอนนอนพี่น้อง ตอนนี้ก็รถไฟกงเอากาเดินทางมาฮอดสถานีวางเวียงนะพี่น้องก,ก็ใกล้ๆจะฮอตสถานีนครราชสีมาใน,นกาได้จอดให้ผู้โดยสารลงแลวก็ใั้ผู้โดยสารขึ้นเนาะจาก่างเวียงตอนนี้ก็เบาเนื้อกับน้องหุมเนาะ ก็ได้เดินทางจากปุรมุมใส่นะพี่น้องก็มาฮอดอยู่สถานีนครลงจันทร์ไปทไี่พ่อยนะ ออกมาหอดอยู่นอกสถาน,นีแล้วะนะตอนนี้กับเวลา ่าประมาณเก้าพี่น้องเนาะกลับมาหอดอยู่ที่อ่าสถานีรถไฟนครวังจันทร์แหน่น้มจังได้เมาบ่เมารถไฟก็เมาบ่อันซ้นัอยากกินข้าวแต่ว่ากินหยังกบ่ข้าวังนนอ๋อยอนอยากกินข้าวบ่นั่นแหละาลก็อยาก เออการแสดงว่าจะได้ไปซอกที่นั่นก่อนเนาะชิพักก่อนบ่เพราะว่าเขากะอ่าบุหูเธอว่าชิาพักแถวไหนเนาะเพราะว่าโทรหาเพื่อนมาับเพื่อนกับพอดีคาเวี้ยงเนี่ยเพื่อนปริมาหรือกับชิได้และจ้างรถแท็กซี่เพื่อนและไปนะบุหัวจิแพงเท่ถอะหมดรถแท็กซี่นัง่งหุ้มกับเมาตืม ถ้าตุ๊กมันแพงกว่าบอก ว่าอะไเดื้อบาบนี้จะได้ให้ลุงยางเลยมันต้นนี้กับน้องภูมกับบาวเนียจะอกอกจากสถานีรถไฟเนาะพี่น้องจะได้เดินทางไปซกบานพักอยู่ในเมืองพี่น้อง